คุณพนาเพิ่นเก่งเด้เพิ่นล้านแตกแล้ว ล้านแตกแล้วคุณพนา มื้อวานนี่ไปเอาหันเงิน YouTube มากินแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ มื้อวานนี่ได้อัน107เหรียญ บ่ได้หลายดอก <laughs> ได้107เหรียญหนึ่ง มื้อวานไปเอาเงินมากินแล้วเรียบร้อย เบิดทันทีเลยพี่น้องให้ส่งไปค่านมหลานอันนั้นอันนี้แหน่เบิดซ้ำ ไปซื้อสายอันโทรศัพท์นำ แต่ว่าบ่ได้เปลี่ยนแบตดอก เขาว่ามันเป็นนำมันสายเสียบว่าซั่น ก็เลยบ่ได้เปลี่ยนมื้อวานนี้บ่ได้เสียเงินเพิ่มใครอยู่ แต่ว่าซื้อสายเสียบมาอั่น ก็เบิดเงินนั่น หลายร้อยอยู่ ขอบคุณ4 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง หลายร้อยอยู่พี่น้อง อันนี้ขึ้นไว้สองบ้านเด้อพี่น้องขึ้นบ้านพี่นำสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีชาว YouTube สุขุสุคนเด้อพี่น้องทั่วโลกทั่วไทยขอบคุณ สวัสดีอั่น FC สุคน สวัสดีพี่ยูสวัสดี AI เด้อพี่น้องให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกข์อย่าพานมารอย่าต้องเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอบคุณ2 ล้านดวงใจมา2 ล้านดวงใจแล้วขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เข้าสองบ้านเด้อพี่น้องขึ้นเอาชั่วโมงทั้งสองบ้าน จอดไว้ ไปบรรลุนก่อนก็สิเอาจตุคามรามเทพออกมาให้เบิ่งใหม่อีกบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปมื้อนั้นลืม ค้นๆมาแล้วเจอแล้วบัดนั้นว่าสิเอาใส่กระเป๋ามาบัดเอาใส่กระเป๋าอื่น ลืม เอามาให้พี่น้องเราเบิ่ง สิได้ระลึกถึงตอนนั้นดังดังจตุคามรามเทพพี่น้อง ดังคักคือหยัง ช่วงดังๆบูมๆนะไปหาจตุคามมาขายก็ได้เงินหลายเติบอยู่ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำขี้เห็ดนี่ล่ะว่ามันได้หลายเติบได้เป็นกอบเป็นกำขี้เห็ดพี่น้อง เงินจากจตุคาม เอาอัน ได้ส่งรูปมาเนาะนี่เนาะ ส่งหยังมาเนาะ ขอบคุณ2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องทางพี่5 ล้านดวงใจ ขึ้นทางพี่ไว้นำ จอน สวัสดีเด้อคุณจอน สวัสดีคุณจอน สวัสดีเด้อคุณไทย ขอบคุณคุณไทยคุณจอนเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่ความสุขความเจริญ 7 ล้านดวงใจก็ขอบคุณห